งั้นเราลองเปิดดูดีกว่า
เฮ้ยเขาจะเปิดประตูให้ไม่ไงดีเนี่ยเราจะดึงประตูมาไม่ให้เขาเปิด
เฮ้ย มันเปิดยากเนี่ยเอ้ย
เอ้ยเยอะไปหมดแล้ว
วันนี้เฮียฟิล์มจะมาเปิดร้านใหม่ครับทุกคนนั่นก็คือร้าน ตุ๊กตา Care Bear เฮ้ยแต่ว่ายังไม่มีตุ๊กตาเลยสักตัวเนี่ยงั้นแต่ขอจัดร้านก่อนนะทุกคนเพราะความจริงแล้วยังไม่ได้จัดร้านเลยเนี่ยโอเคดูนะวันนี้ธุรกิจเราจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนเริ่มเลยดีกว่า โอ้ยเรียบร้อยนะทุกคนตุ๊กตาร้านเราเนี่ยตุ๊กตา Care Bear ร้านเรามีเยอะมากเลยทุกคนอ่ะแต่ครั้งหน้าเนี่ยใครอยากให้เฮียฟิล์มเนี่ยมาเปิดร้านอะไรนะร้านของเล่นอะไรก็บอกกันได้นะทุกคนโอ้โห ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ฮะ อะไรนะมีของเข้ามาใหม่เหรอในสต็อกเหรอโอ้ยเราไปเอาได้ไหมล่ะเอาไม่ได้เหรอเอาอย่างนี้เราก็ต้องไปเอาดิ ตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปเอาโอเค โอ้ยทุกคนยังมีของเข้ามาเต็มอีกอะบอกนะใครสั่งจากร้านเราเนี่ยได้ครบทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวนู้นตัวนี้นะเราสต็อกไว้ทุกตัวนะประมาณ10 ล้านกว่าตัวตอนเนี้ย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราว่าเราไปรับของกันแล้วกันนะเปิดร้านที่ว่าคงยังไม่มีใครเข้าหรอกมั้งเวลาเนี้ยเขาน่าจะกินข้าวมาอยู่ งั้นเดี๋ยวมาทุกคนฝากเข้าร้านด้วย
โอ้ นี่มัน ร้านขาย Care Bear นี่ โอ้ดูสิ Care Bear เต็มไปหมดเลยอะอุ้ยอยากได้อะ แล้วว่าแต่ มีใครอยู่ร้านไหมเนี่ย มีใครอยู่ไหมคะมีใครอยู่ไหมคะ สงสัย เจ้าของร้านน่าจะไม่อยู่ น่าจะไปกินข้าวแหละมั้ง อุ้ยแต่มี Care Bear ที่เราอยากได้ทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ย ไหนๆเจ้าของร้านก็ไม่อยู่แล้ว งั้นเราว่านะ เราขอเล่นสักนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่เพื่อนๆอย่าทำตามนะคะอันนี้เป็นแค่ละครเท่านั้นนะ หุยดูสิ โห Care Bear เต็มไปหุยนี่มันตัวฮาโลวีนที่เราอยากได้ดิโหร้านนี้ก็มีขายเหรอเนี่ย ออกมาสักนิดละ อุ้ยตัวนุ่มนิ่มอุ้ยอยากได้กลับบ้านเลยอะ แต่ไม่มีเงินแล้วสิ เล่นกันเนี่ยเฮ้ยเพื่อนนี่มันตัว40 ปีนี่เฮ้ยตัวนี้เราตามหามานานมากร้านนี้มีขายด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมร้านนี้มีแต่ตัวที่เราอยากได้ทั้งนั้นเลยอะอุ้ยเก็บกันมีตัวอื่นอีกมีตัวอื่นอีก อุ้ย โหเพื่อนดูสิ ตัวนี้ก็อยากได้ ยังไม่เคยมีเลยเนี่ยตัวยังใหญ่อะแล้วก็มีนี่ตัวเล็กอุ้ย นี่มันสีน้ำเงินแล้วก็อะไรเนี่ย เฮ้ยตัวนี้เราอยากได้นี่ใส่ชุดด้วยอะ อี อุ้ย เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย เจ้าของร้านเหรอ จริงด้วยเจ้าของร้านกลับมาแล้วทำไงดีเนี่ยตายแล้วตายแล้วแอบตรงไหนดีแอบตรงไหนตรงนี้จะเข้าไปไม่ได้ นี่ไงตู้เข้าไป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  โอ้ยตู้สร้างมาเพื่อเราจริงๆเลยพอดีเป๊ะเฮ้ย หลบก่อนเดี๋ยวเจ้าของร้านไม่เห็นเราแย่แน่ๆ อ้าว อ้าว ตู้ปิดไม่เป็นเอง อ้าว
โอ้ยกลับมาแล้วเนี่ยทุกคนแบกของหนักมากเลย เฮ้ย ตุ๊กตาตัวใหญ่ร่วงได้ไงเนี่ยตัวน้อยด้วย อย่าบอกนะว่า ตุ๊กตาพวกนี้มีชีวิตเหมือน Toy Story อ่ะเราจะแอบหนีแต่ว่ามันดันมาก่อนเหรอ ลองหันหลังสิเผื่อมันจะขยับ เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ขยับเฮ้ย โอ้ยบอกแล้วว่าของเล่นมีชีวิตจริงๆด้วยทุกคนเฮ้ยขยับเถอะเราไม่ส่งนายให้กับนักวิทยาศาสตร์หรอก นิ่งเลยสงสัยจะกลัวเฮ้ยให้ตายเถอะหล่นมาได้ไงเนี่ยเราจัดร้านใหม่ก่อนทุกคนโห โอ้ย ตู้ไม่ดีโอ้ โอ้โอ้ยเข่ากระแทกตู้อะไรเนี่ย
โอ้ยเขาจะเห็นเราไหมเนี่ยอุ้ย ว้า
ใครโทรมาเองเนี่ยฮะ ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ อ๋อ จริงเหรอ หุยทุกคน Care Bear มีคอลเลคชันใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตัวใหม่มันเป็นยังไงทุกคนไอ้เขาให้เราไปอีกแล้วเนี่ยเพิ่งขับรถมาแท้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาฝากฟอลไลน์นะทุกคนเดี๋ยวมา โอ้ยเตะตู้อีกแล้วโอ้ยเฮ้ยฝากฟอลไลน์เลยนะทุกคนไปละ
เฮ้ยเจ้าของร้านไปแล้ว ทางสะดวกเลยทีนี้ โอ้เมื่อกี้นะ โดนหัวเนี่ยเจ็บมากเลยเนี่ย เอ๊ะแต่เมื่อกี้เราดู Care Bear แค่ตรงเนี้ยใช่ไหมเรายังดูไม่ครบเลยเนี่ย เหลืออีกฝั่งหนึ่ง งั้นขอดูฝั่งนี้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเดินออกจากร้านเลยแล้วกัน หวังว่าเจ้าของร้านยังจะไม่มานะ นี่อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก นี่มีคัพเค้กอยู่ตรงท้องด้วยแล้วก็รูปท้องแล้วก็คัพเค้กจะออกมาโอ้ ไม่มีแล้วก็มีนี่เป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นเพชรหลายสี นี่ตัวนี้เราก็อยากได้มากแล้วก็มีนี่ตัวนี้ไง เสียงผู้เข้มหน้าท้องเป็นสายลุกเมื่อกี้แต่ตื่นเต้นไงแอบจนเหนื่อยเลยเนี่ยแล้วก็มีอะไรเนี่ย นี่ อันนี้เป็นสีม่วง สี
โอ้ยกลับมาแล้วเนี่ยเมื่อยมากเลย
เฮ้ย เจ้าของร้านมา
โอ้ยไปรับของมาเหนื่อยมากเลยทุกคนไปดูคอลเลคชันใหม่มาบอกเลยสวยมากๆเลยเนี่ย เฮ้ย ของเล่นมีชีวิต โอ้ my god เฮ้ยเราตื่นเต้นมากเลยเราชอบดู Toy Story มากนะเราดูมาตั้งแต่ภาค1ถึงภาค5ทุกคนให้ตายเถอะโอ้ยมีกี่ภาคอะ Toy Story อะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราว่าไม่ใช่แล้ว ในร้านเรา ต้องมีโจรซ่อนอยู่แน่ๆเลยอะ ให้ตายเถอะ
เฮ้ยตายแล้วเขาจะเห็นเราไหมเนี่ยตายแล้ว เราก็แอบเนียนอยู่นะ
มันอยู่ตรงไหนได้เนี่ยโจรอะ ให้ตายเถอะ เครียดมากเลยเนี่ยถ้าโจรขึ้นร้านนะของเราเสียหายขนาดเนี้ย ทำยังไงล่ะเนี่ย โถ่ เฮ้ย เราคิดออกอยู่ที่นึง ก็คือตู้ตรงนี้แต่โจรไม่น่าแอบหรอกเพราะมันเล็กมากเลยนะ งั้นเราลองเปิดดูดีกว่า
เฮ้ยเขาจะเปิดประตูทำยังไงดีเนี่ยเราจะดึงประตูมาไม่ให้เขาเปิด
เฮ้ย มันเปิดยากเนี่ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงมีโจรอยู่ในร้านเรา แจ้งตำรวจจับแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าแจ้งคือหนูอะพี่ฟังหนูกันอย่าเพิ่ง
อะไร ว่าไง
คือหนูอะ
เดี๋ยวจะแก้ตัว
จะไม่ได้มาขโมยหนูจะมาซื้อตุ๊กตาแต่เห็นว่าเจ้าของร้านอะไม่อยู่
อ๋อ
แล้วหนูก็ จิบตุ๊กตามาดู
จริงหรือเปล่าเนี่ยขโมยอะไรไปเปล่าเนี่ยนับก่อน 1 2 3
ไม่ได้ขโมยนี่ยังเหลือเต็มเลย
ครบ ครบ 1 2ตัวนี้หายไปตัวหนึ่งตัวนี้หายไปไหน อ๋อ ว่าอยู่นี่นี่เอง แล้วทำไมมาทำอย่างนี้เนี่ยฮะทำร้านเราแอบทำไมเนี่ยฮะ
ก็หนูอยากได้แต่หนูไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเหรอ ทำไมมีเงิน ทำไมมีเงิน ก็ต้องเก็บตังค์ก่อนไง
อ๋อเหรอ
เฮ้ย เอางี้แล้วกัน งั้นถ้าเกิดเองเนี่ยขายตุ๊กตาให้พี่ได้สัก10 ตัวเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งเลย เห็นไหมมาช่วยกันขายก่อน
เดี๋ยว Care bear ไหมคะ Care bear ค่ะ เอาสวัสดีค่ะลูกค้าเอา Care bear กี่ตัวดีคะ ฮะ10 ตัว เฮ้ย อ๋อ10 ตัวใช่ไหมคะได้เลยค่ะงั้นเชิญคุณลูกค้าเนี่ยเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ โหดีจริงๆเลยเนี่ยที่ทำงานอยู่กับ Care Bear ที่เราชอบดูสิ Care Bear นะเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบ Care Bear สีอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกโฟกัสด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปขาย Care Bear ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาสีอะไรสีนี้สีแดงสีอะไรคะสีเขียวอะไรฮาโลวีนใช่ไหมฮาโลวีนได้โอ้ตายละได้ Care Bear 1 ตัวแล้วเราลูกค้าคนเดียวอันนี้ใช่ไหมคะสีนี้แล้วก็สีนี้
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน